ข้างทางสวยมาก อุโมงค์ต้นไม้ ฮัลโหล มาปั่นจักรยานกันค่ะ สนุกมาก ข้างทางสวย ฮัลโหล พี่น้องไปไหนกัน
อ๋อ ปลาเบิงปลาตี
<laughs> มาจากไหน
อะ
มาจากไหนกัน
มาจากแดนเจ็ด
มาจากแดนเจ็ด
เพิ่งพ้นโทษเขาเพิ่งปล่อยตัวออกมา
ลงไปย่างลงย่าง ลงไปปลูกป่าหรือยังทำ
ลงไปแล้ว
ทำคุณประโยชน์ เพื่อประเทศชาติจะได้ลดโทษได้ไว อร่อย เออไปไหนกัน
จะไปเที่ยวสะพานแดง